กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดเปลือเด้อขน่อยเด้อ อ่าเมื่อนี้ปู่นาคก็มี ข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ งวดประจำวันที่สิบหก กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง เลขตัวนี้ได้มาแต่ไสพี่น้องปู่นาคก็สิขอเท้าความจักหน่อยเด้อ อ่าเลขตัวนี้เป็นเลขรถของน้องชาย อ่าของปู่นาคพี่น้อง อ่าเป็นเลขรถใหม่เลขตัวใหม่ว่าจะไปทะเบียนตัวเก่าของเพิ่นตั้งแต่สมัยตะกี้นี่ หกเจ็ดศูนย์เจ็ด อ่าพี่น้องป้องไปก็คือสิจำกันได้อยู่เนาะ อ่าปู่นาคพาไปเอารถอยู่จังหวัดขอนแก่นพี่น้องปู่นาคก็ได้ไล่สด ได้เฮ็ดคลิปบอกพี่บอกน้องบอกป้าบอกลุงกับบ่รู้จักว่างวดนั้นพี่น้องสิพากันถือบ่ อ่าหรือไปสนใจผู้ใดเบิ่งคลิปเก่าๆของปู่นาคได้พี่น้องอันนี้คือน้องไส้ปู่นาคเด้อเสี่ยเอพี่น้องเสี่ยเอ อ่าเรามีโอกาสได้ย้ายป้ายทะเบียนรถเล่าจาก จังหวัดบุรีรัมย์พี่น้อง เขามาใส่อยู่ในจังหวัดอุดรธานีเนาะพี่น้องเนาะอ่าเขามาใส่อยู่ในจังหวัดอุดรธานีเพิ่นได้เลขรถทะเบียนใหม่ซึ่งเพิ่นงวดวันหนึงนี่ครับงวดวันที่หนึ่งกันยาเพิ่นก็โชคดีพี่น้อง อ่าถือเลขเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นฝันดีเพิ่นดวงดีอยู่อ่าเพิ่นถือมางวดก่อนกะอ่าหกเจ็ดเลขรถเพิ่น มื้อนี้เพิ่นก็เลยได้ไปเอาเลขทะเบียนใหม่มาพี่น้องตั้งมื้อวันศุกร์พุ่นละเมื่อวานนี่มื้อนี้ปู่วันเสาร์อ่าปู่นาคเลยมานั่งอัดคลิปให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเขาได้เห็นนำกัน อ่าเพิ่นก็เป็นคนดวงดีเป็นคนโชคดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะซึ่งเป็นน้องชายหลาของปู่นาคนี่ละ ให้มาประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ในลานธรรมนำเฮ็ดใหญ่งานซอยอันนี้คือเลขเก่าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อที่ปู่นาคไปเอามาสมัยตะกี้เลขมันออก อ่าหกเจ็ดเจ็ดหกเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็สิเห็นสิฮู้อยู่อ่าปู่นาคไล่สดให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาได้เบิ่งอยู่ มื้อนี้เพิ่นได้ป้ายทะเบียนใหม่ สิได้ป้ายตัวใด สิถือเลขตรงใจกับพี่กับน้องบ่คอยเบิ่งอยู่ท้ายๆคลิปเนาะพี่น้องเนาะ อ่าปู่นาคเข้ามาแล้วก็ขอกำลังแรงเชียร์จากพี่จากน้องนี่เด้อ อ่าจากหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจพี่น้อง ด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ สุดท้ายแล้วก็ให้พี่น้องปองปายของเขาทั้งหลาย กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องปู่นาคมหาลาภพี่น้องเป็นช่องน้อยๆนะพี่น้องเฮ็ดมาโดน ลูกศิษย์ลูกหาเขาผู้ติดตามผู้ละแสนสองแสนผู้ละหาหมื่นหกหมื่นแต่ของผู้นางสองหมื่นกว่าอยู่คือเก่าแต่ก็บ่เป็นหยังขอเพียงให้พี่ให้น้องให้ป้ายลุงเฮาอันยังหักปู่นาคถึงคนดูสิน้อย แต่ก็มากด้วยน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะนี่ละป้ายเลขอ่าทะเบียนรถคันใหม่เพิ่นอ่านนี่ละเพิ่นไปเปลี่ยนมาพี่น้องก็ขอฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงไว้แน่อ่าคอยกดติดตามปู่นาคเด้อบ่สิเป็นอ่าทั้งด้าน จุดธูปหรืออีหยังต่างๆสิล่ะพี่น้องกะถึงแม้นสีน้อยแต่ก็มากด้วยน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะปู่นาคก็ขอกราบขอบพระคุณพี่กราบขอบพระคุณน้องสุผู้สุคนนั่นละออกจากใจจริงของปู่นาคโดนๆปู่นาคก็จังค่อยได้เฮ็ดให้พี่น้องป้องไปเฮาได้เบิ่งนำกัน อ่าหาลังเทือก็หายไปเป็นมือสองมือก็จะเฝ้าว่ากันเด้อเพราะปู่นาคเป็นแอดมินผู้เดียวที่บ่มีกระดาษกับปากกา แล้วก็บ่ใครได้แล่นออกไปหาเฮ็ดคลิปอ่าคือจังลูกจังหลานคือตั้งช่องใหญ่ๆของเขาเจ้าพี่น้อง อ่าปู่นาคโดนๆก็ค่อยได้เฮ็ดเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะออกจากบ้านแน่บ่ออกแน่หาลังเทื่อก็นั่งแน่รับแขกแน่สักยันต์แน่ <coughs> ให้พี่ให้น้องแน่อ่าตรวจดวงชะตาให้ลูกให้หลานผู้เข้ามาทางไกลแน่จังเสีย ก็เลยบ่ค่อยได้ไปเฮ็ดนะพี่น้องเลยบ่ค่อยได้เฮ็ดอ่าผู้ลางคนว่าคือบ่ทายทายก็ว่าผู้ ผู้ลางคนก็ <coughs> ทายแต่ว่าปู่นาคบ่อยากทายพี่น้องมันเป็นการคือจังเฮาอันนั้นโพดเนาะพี่น้องเนาะก็ให้เข้าใจพี่น้องพี่น้องป้องไปผู้ลางคนเข้าใจอยู่ดอกเนาะอันนี้คือเลข ทะเบียนรถใหม่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เลขทะเบียนรถใหม่ของเสี่ยเอ๋เพิ่นพี่น้อง อ่าขอทอสี่ศูนย์สี่สองพี่น้อง อ่าไปพิจารณาเอาพี่น้องสี่ศูนย์สี่สอง มากระจัดขัดกระพานเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามากระจัดขัดกระพานในพี่ให้น้องป้องไปเฮาพิจารณาเอาปู่นาคเข้าใจว่าเงินคำมันเป็นของหายากเนาะพี่น้องเนาะเงินคำมันเป็นของหายากส่วนสิได้แต่ละบาทแต่ละเบี้ยกับฟากปลาบักเหย้าหุ่นพี่น้องอ่าเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องเฮาป้องไปมื้อนี้ปู่นาคก็มานำเสนอเลขรถอ่าของเสี่ยเอเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะขอทอ อ่าสี่ศูนย์สี่สองอุดรธานีพี่น้องห้าป้ายง่ายป้ายไม่เข้ามาหามันโชคดีแต่ตะซื้อไม่เข้ามาก็ยังโชคดีอยู่พี่น้องเพราะฉะนั้นละให้พี่ให้น้องก็ไปหาหยิบอ่าลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบสองใบเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมว่าปู่นาคไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันแต่สิ่งใดทั้งสิ้น สนับสนุนให้พี่ให้น้องป้องไปเฮาครับซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายท้ายสุดแล้วปู่นาคก็ขออำนาจบุญญาบารมี ของคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วสังสามประการ อ่าบ่สิเป็นคุณพระพุทธคุณพระธรรมพระสงฆ์ตลอดถึงคุณบิดามารดาพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลายอ่าจงอำนวยอวยพรชัยให้แก่พี่น้องป้องไปเฮาทั้งหลาย อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร ทำมาค้าขายอะไรก็แล้วแต่ขอให้พี่น้องป้องไปเฮาลำลำรวยๆให้สุขภาพพระนามัยสมบูรณ์เพิ่มพูนในโภคทรัพย์นานาประการเด้อเอาคลิปนี้ปู่นาคก็ขอฝากเลขของรถเสี่ยเอไว้เด้อพี่น้องเด้อได้แก่ สี่ศูนย์สี่สอง สี่ศูนย์ พี สองให้พี่น้องป้องไปทั้งหลายลำลำรวยเบิดเปเลิกขน้อยเอาสำหรับคลิปนี้ปู่นาคก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ